วันนี้ก็ข้อ
สวัสดี
ไอ้เนาะกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุม
ปลากุ้มบอนคือแขกแกงหลา ปลากุ้งบอน
ตอนนี้เรา ต้องทำเพราะว่าพี่น้องมา บ้านกรวดสายตรีตอนนี้สายตรีมาแล้ว ละหารทรายเข้ามาแล้วก็ แต่ว่าเป็นบริเวณที่กว้างขึ้นครับ มากัน เราทำกันทั้งวัน
ท่านแนะนำบอสโจนะครับขออนุญาตบอสโจและน้องอุ๋งอิ๋งให้กำลังใจพี่น้องผู้ประสบภัยที่อพยพมาอยู่ที่เขตตัวเมืองบุรีรัมย์นะครับบอสโจครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ตามจริงก็มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วละนะครับ ประมาณหกทุ่มปกติวันนี้นะครับ ผม พร้อมกับอีหลาองค์อิงพร้อมกับทีมศิลปินดาราหนังค่ายอ้อปกติเราจะไปพบนะครับ แฟนหนังอยู่ที่ หนองคายแล้วมืออื่นอยู่เล่าวแต่ยกเลิกภารกิจนะครับ ยกย่อมยกเลิกภารกิจเลย แล้วก็อยากยกเลิกเพื่อสิมาพ่อพี่พ่อน้องอยู่ตรงนี้นะครับ ถือว่าอีสานใต้นี่เป็นอู้เขาอู้น้ำของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ แล้วก็ ใน ในหนังภาพยนตร์คายอ้อคนชมเยอะก็อยู่อีสานใต้เหมือนกัน เราก็เลยซินิ่งดูได้บ่ได้ก็เลยอยากมาส่งกำลังใจ อยากจะมาเป็นพลังหนึ่งถือว่าเป็นพลังอันน้อยๆนะครับ ที่จะมาซอยพี่น้องซอยเหลือเท่านั้นกำลังใจ และเราไม่ได้มาเฉพาะกำลังใจวันนี้นะครับ มาเห็นกับเขาสู้พี่สู้น้องกินนะครับ พอโจกับอุ้งอิงพักเองลงขึ้นเลยเออฮอนฮอนนะครับแจกไปแล้วรอบนึงแล้ว เดี๋ยวซิวอีกรอบนึงอีกโน่นะครับให้พี่น้องได้อยู่ได้กินจะได้กับเป็นพลังใจทรงกำลังขอให้องค์สยามพัก
สวัสดีครับพี่นุ้ย
องค์สยามเทวทิราชปกปักรักษาคุ้มครองบ่ว่าสิเป็นนะครับ แนวหน้าที่อยู่แนวหน้าทหารไทย แล้วก็พี่น้องที่อยู่ในนี้หรือพี่น้องบางคนยังสองบ้านอยู่จังหน่อย
อ่าโอเคเชิญเลยน้องอุ๋งอิงครับ
ค่ะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเด้อค่ะหล่าเป็นคนเว้าบ่เก่งค่ะ แต่ก็ ขอเป็นกำลังใจให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางบุรีรัมย์ทุกคนเด้อค่ะเด้ออีหล่าก็เป็นลูกหลานเนาะค่ะเนาะก็ถือว่าเป็นลูกหลานพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อีสานใต้คือกันเนาะค่ะก็เป็นกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจเด้อค่ะเด้อสู้เด้อค่ะ
ขอบคุณมากครับในเมื่อน้องอุ๋งอิงมาแล้ว ใครอยากฟังเสียงน้องอุ๋งอิงปรบมือครับโอ้โห เอาเอาสักเพลงสักเพลง สักท่อนสักท่อน
วันนี้ขอบคุณมายังกำท่านกำนันโกงเนาะผมประสานมายังท่านกำโกงขอบคุณท่านรองบิ๊กด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
อีหละ
สักสักท่อนสักท่อน
เป็นสาวบ้านนอกคอกนา ก้าวมาเป็นดาราชาวดิน บ่ลืมปลาร้าบ่ลืมบ้านนาบ่ลืมถิ่น ก่อนจะออกสิ้นแสดงกล่อมใจ เครื่องแบบคือชุดหมอลำ ลบใจที่ช้ำมายืนจับไม้ เสียงพิณแคนยังซ่อนเอาไว้ในหัวใจ บ่เคยลืมไหล เพราะมาจากดิน เสียงหมอลำยังคงหล่อเลี้ยงในหัวใจ บ่เคยลืมไหล เพราะมาจากดิน ขอบคุณค่ะ
ได้ยินเสียงร้องได้ยินเสียงล่ำ บททุกข์ให้พี่น้องนะครับเดี๋ยวเรายังมีศิลปินขึ้นลูกใหม่นะครับมาสมัครกับสาวน้อยเพชรแพงบัดหมาดอายุสิบสามปีจากจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะครับเนี่ย
ขอเสียงปรบมือด้วยครับโอ้โห
นะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งเพชรเม็ดใหม่ของสาวน้อยเพชรแพงหรือสาวน้อยลำเพื่อนโจ้ฝากพี่น้องนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอีหลาจากศรีสะเกษอันนี้จากจังหวัดบุรีรัมย์เอารายงานตัวแล้วก็ร้องเพลงกันเปิดฟังลูก
สวัสดีค่ะ หนูน้องไม้อนันตยาชุมเสนาเด้อค่ะกะเป็นลูกหลานเศร้าบุรีรัมย์นี่แหละค่ะมื้อนี้กะมาให้กำลังใจนะคะสำหรับผู้ที่ประสบภัยนะคะกะบ่มีหยังเว้าไม่ก็เป็นคนอำเภอคูเมืองค่ะอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ กะเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อกะสู้ๆค่ะบ่มีหยังหลายกะ นี่แหละค่ะพ่อ ต้องฮักให้สุดใจความซื่อต้องได้หัวใจต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้พ่อแม่เชื่อถือ ถ้าหากว่าฮักน้อยๆพอเจอปัญหาเล็กน้อย ยันแต่อายสิปล่อยมือ เพราะน้องนี่คือผู้หญิงจนจน คนธรรมดา ขอบคุณค่ะ
สุดยอดมากๆครับวันนี้ต้องขอบคุณบอสโจ น้องอุ๋งอิงน้องใหม่แล้วก็ที่สำคัญท่านกำนันกงที่ประสานมาต้องบอกว่าทั้งสามท่านเนี่ยต้องการมาให้กำลังใจกับพ่อแม่พี่น้องชาวบุรีรัมย์ที่ประสบภัยแล้วก็วันนี้เรามาอยู่ด้วยกัน ผมเชื่อว่าทุกสุขพวกเราเนี่ยรับรู้กันหมดแล้วคนไทยไม่ทิ้งกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ก็ ทีมงานหนังคายอ้อคายอ้อมีใครจะมาประชาสัมพันธ์สักหน่อยไหมคายอ้อ อ่ะบอสโจบอสโจเลยครับ
ครับ กำลังฉายอยู่นะครับเอาไว้หันละครับเรื่องหนังบ่เวียงดอกนะครับเอาซอยกับพี่น้องคนไทยไปก่อนแต่แค่ว่าหนังกำลังฉายอยู่ตอนนี้ผู้ใดอยากเข้าไปเมืองกับเมืองใดคือเรายังฉายทั่วประเทศอยู่ครับขอบคุณครับ
สุดยอดครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับสุดยอดครับภารกิจแน่นมากแต่ก็อยากมาพบปะพี่น้องที่อยู่ที่ศูนย์พักพิงแห่งนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับจะแจกอะไรสักหน่อยไหม
อ่ะดีเลยลูกเดี๋ยวองค์หญิงแจกอ่ะ
อ่า
โอ้นี่ดีแจกมาแจกผู้ผู้เฒ่าลูกอ่ะ
เอาเอาสักหน่อยไหม
ได้ครับได้ครับได้ครับ
อยากแจกอะไรเดี๋ยวจะได้จัดคิวให้
ได้ครับเอาพี่น้องเลี้ยงคิวมาเร็วผู้เฒ่าเด้อเดี๋ยวรับกับองค์หญิงเออกับน้องไม้ผู้เฒ่าเออเพิ่นขาดว่าได้หมากผู้เนาะนี่สิ่งสำคัญอาวุธประจำกายของผู้เฒ่าก็คือหมากผู้เด้ขาดว่าได้เออเอาอีลาแจกแจกแจกเออเอากินแล้วกันกินผู้แล้วก็สิได้มีแห้งคิงมีแห้งใจไข้ออกคุ้มครองเออ
อ่ามีมีทั้งหมากพลูแล้วก็มีทั้งขนมอ่าเดี๋ยวอันนี้ทีหลังเพราะว่าเดี๋ยวไม่พอขนมขนมไปก่อน
ขอบคุณครับ เอามาภูนะครับมารับได้เลยเที่ยวหมากแล้วก็ฟ้อนสันตัวปะเนี่ย <laughs> ขอบคุณหลายๆนะครับเอาเด็กๆมาลูกมาขนมคนไทยนะครับเมืองแย่งกันเวลานี่แหละครับไทยช่วยไทยซอยกันย่ำไพ่มา กำลังใจมากก่อนนะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณท่านนายกเทศบาลหนองตาดนะครับขอบคุณหลายๆครับเชิญครับ
ท่านท่านนายกมาช่วยแจกอ่ะนายกนายกมาช่วยแจกได้ได้เอางี้
ครับ